ตอนนี้เป็นเวลา ประมาณ 1 ทุ่มครึ่ง ของเกาหลี ช่วงนี้นะครับทุกคน ยังไม่มืดเลยครับเนี่ยดู ฟ้ายังนี่อยู่ แต่ว่ามันจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ มันเลยเนี่ยเห็นไหมมีเมฆ เมฆเต็มท้องฟ้านะครับ มืดครึ้ม ถ้าฟ้าแจ้งก็จะไม่มืด นี่ บรรยากาศ เหมือนในนี่เลย เหมือนเมืองร้างเลยใช่ไหมครับ ดู ไม่มีคนเลยนะ มันเป็น เขตโรงงานนะครับผมนี่โรงงานทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ย มันก็เลยเงียบ แล้วจะเป็นช่วง ตอนเย็นของวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ มันก็เลย บรรยากาศเงียบเหงาวังเวงนะครับ ไม่มีคนเลย เงียบมากอะเสาร์อาทิตย์อะ